สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดต เตาถ่านนะครับ เป็นเตาดินนะครับ เป็นเตาดิน อ่าตอนนี้เราก็นำไม้ ที่จะทำฟืนนะครับ ที่จะทำถ่าน เข้าไปเรียงเข้าไปเรียงไว้นะครับ ไปเรียงไว้ แล้วก็นำ นำดินขึ้นมาโอบขึ้นมาครับ เอานำนำดินขึ้นมาโอบ เพื่อที่จะเป็นรูปทรงของกระโจมนะครับ เป็นกระโจมนะครับ หรือถ้าท่านใดนึกไม่ออกก็ มันจะเป็นเหมือนกับ จอมปลวกนะครับ จอมปลวกนะครับ จอมปลวก เพิ่งเอาถ่านเข้าวันนี้นะครับ ผิดจุดเพิ่งเอาฟืนเข้าวันนี้นะครับ ทีมงานก็เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่ม คือตัวนี้เราจะก่อ ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อต่อไป ครั้งต่อต่อไป มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพียงแค่เราเอา อ่า ถ่านออกนะครับ รูปทรงก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ รูปทรงก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆดินเผานะครับ คล้ายๆดินเผา อ่ารูนี้ผมก็เคยแจ้งไว้แล้วว่าเป็น อ่า รู ไว้สำหรับจุดไฟนะครับ จุดเชื้อเพลิงนะครับ จุดเชื้อเพลิง การทำรูปทรงขึ้นมา สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือแถมแถมแถมมาดูครับมาดูมาดู นี่เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว อ่าสำหรับดินเหนียวเราต้องหมักไว้นะครับ ใส่น้ำไว้ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการ ขึ้นรูปนะครับ ง่ายต่อการขึ้นรูปเตาดินนะครับ ง่ายต่อการขึ้นรูปเตาดินนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ไม้ยูคานะครับ เป็นไม้ยูคา ไม่ใช่ไม้หวงห้ามนะครับ ไม้ยูคาก็จะเป็นไม้เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ หน้าที่จะปลูกนะครับ ปลูกไว้ แต่ข้อเสีย ก็อย่าปลูกไว้ ตามท้องไร่ใกล้ที่ไร่ที่นานะครับ อย่าปลูกใกล้ นาพูดง่ายๆนะครับ หมายถึงว่า ยูคา เป็นไม้ที่หากินเก่งนะครับ รากลึกหากินเก่งนะครับ และทำให้ที่ดินเสียด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่ว่างเปล่าก็สมควรที่จะปลูกไว้นะครับ ก็ทุกวันนี้ตันหนึ่งก็หลายตังนะครับ หลายตังนะครับ ตันหนึ่งก็หลายตัง สำหรับดินเหนียวเราเอามาจากไหนนะครับ ก็เอามาจาก บริเวณใกล้ๆนะครับ เพราะพื้นพื้นที่แถวนี้มันก็จะเป็น ดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวมาจากไหนครับ มาจาก บ่อสาธารณะนะครับนี่เมื่อก่อนก็จะเป็นพื้นที่ราบ เราบริจาคให้สาธารณะนะครับ ก็นำดินขึ้นมาวางไว้ ด้านขอบนะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็ส่งไปให้สำหรับ ลูกค้า ที่จะ นำไปเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านใดเข้ามารับชม ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ